สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,158.09 จุดนะครับลดลง 17.36 จุดคิดเป็น 1.48% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 40,260.70 ล้านบาทนะเรียกว่านักลงทุนเทขายหุ้นนะเรื่องราวของ ความหวาดวิตกกังวลหรือว่าการหวาดผวาเรื่องราวของแผ่นดินไทยนะแผ่นดินไหวนะครับในประเทศยังคง มีอยู่นะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะวันเช้าวันนี้ก็ มีหลายพื้นที่นะหลายตึกก็มีการอพยพคนลงมาจากตึกนะครับตรงจุดนี้ ทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณอาทิตย์จันทร์สว่างนะครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชนหรือว่า KSA สักครู่ครับ คุณอาทิตย์ได้ติดภารกิจนะครับตรงจุดนี้เรื่องราวของแผ่นดินไหวนะครับในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยคงเป็นปัจจัยหลักนะทำให้ นักลงทุนเทขายหุ้นรวมถึงเรื่องราวของ สงครามทางการค้าโลกนะตรงจุดนี้ก็ยังเป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับ นี่คือภาพรวมๆของตลาดหุ้นไทยเรียกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัย ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะตัว2เรื่องราวยังคงเป็น Key Factor หลักนะแม้ว่าตลาดหลักทรัพย์จะออกมายืนยันนะเรื่องราวของปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนไทยยังคงมีความ แข็งแกร่งนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับหนึ่งช่วงของ4หุ้น สุดสวิงกันบ้านนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้น น่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ AP นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่7บาท55สตางค์นะครับลดลง1บาท5สตางค์คิดเป็น 12.21% ตัวที่2แสนสิรินะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท42สตางค์ลดลง14สตางค์คิดเป็น 8.97% และตัวที่3 Home Pro นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่8บาท60สตางค์เพิ่มขึ้น25สตางค์คิดเป็น 2.99% และตัวที่4นะ Advance วันนี้ราคาหุ้นปิดที่275 บาทเพิ่มขึ้น2บาทคิดเป็น 0.73% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับอยากจะเข้าไปเล่นนะหรือว่าจับจังหวะในการเข้าไปเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันว่างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ดิบริเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำนะครับตัวของ CPF นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าอยู่ที่แนวรับนะครับให้แนวรับที่23บาท50สตางค์แนวรับถัดไปที่22บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่24บาท40สตางค์ต้านถัดไปที่26บาทนี้ราคาหุ้นของ CPF ปิดที่23บาท80สตางค์ลดลง10สตางค์คิดเป็น 0.42% ส่วนแซบ2นะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ Advance นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับให้แนวรับที่270บาทแนว รับถัดไปอยู่ที่264บาทแนวต้านอยู่ที่280บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่300บาทวันนี้ราคาหุ้นของ Advance ปิดที่275บาทเพิ่มขึ้น2บาทคิดเป็น 0.73% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของ โซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม